283 กรุงเทพปลายทางบ้านพลูตาหลวง เที่ยวกำหนดเวลา 6:55 น.จอดเทียบขบวนในชานชาลาที่ 6 ออกจากสถานีกรุงเทพ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ ก็มาดูขบวนรถธรรมดาที่ 283 นะกรุงเทพบ้านพลูตาหลวง รถธรรมดานะครับ แต่วันนี้ไม่ธรรมดานะ เพราะว่าได้รถจักรใหญ่ทำขบวนนะครับผม GEA นะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆตอนรถออกว่าจะเป็น GEA หมายเลขอะไรนะ ตอนนี้ก็จอดอยู่ในชานชาลาที่ 6 ของสถานีกรุงเทพนะครับผมออกแล้วนะ ขอรอเปิดหวีดแล้ว นะครับ ตอนนี้ 283 เคลื่อนขบวนแล้วนะครับผม นานๆนะก็จะเห็น GEA นะผม ซึ่งเป็นรถจักรใหญ่นะ มาทำขบวนรถธรรมดานะ ปกติเราก็จะเห็นส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกรถเร็ว รถด่วนด่วนพิเศษนะครับผม เพราะฉะนั้นเป็นภาพที่นานๆเราจะได้เห็นนะ 4556 นะครับผม เป็นรถสายตะวันออกนะ กรุงเทพบ้านพลูตาหลวง
ปลายทางจากขบวนที่ 111 กรุงเทพปลายทางเวียงจันทน์ เที่ยวกำหนดเวลา 10:00 น. ผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วโปรดนำสัมภาระขึ้นบนขบวนได้ค่ะ
บรรยากาศยามเช้าๆที่สถานีกรุงเทพนะครับผม
ได้ขบวนที่ 111 กรุงเทพปลายทางเวียงจันทน์
อากาศเย็นๆนะ ท้องฟ้าสวยๆ
เที่ยวกำหนดเวลา 10:00 น.
แล้วก็มาดูรถไฟกันฟินๆนะ
จอดเทียบขบวนในชานชาลาที่ 6 ขอบคุณค่ะ
โอ้โห โล่งครับโล่ง ไม่ค่อยมีคนนะ เห็นน่าจะไปขึ้นแถวๆพวกพญาไทมักกะสันอะไรพวกนี้นะครับผม ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกๆท่านนะ และขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ